สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องแท่นเครื่อง Civic FD นะครับว่าราคาเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยคือมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับราคาของแท่นเครื่อง Civic FD นะครับ อันนี้ผมไปเปลี่ยนที่อู่นอกมา แท่นเครื่องแท้อยู่ที่ประมาณ 4,200 บาทนะครับ รวมค่าแรงอีก 200 นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ นั่งรอได้เลย ส่วนสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเนี่ย จะบอกสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปผมนะครับ แท่นเครื่องหมดสภาพหรือยังเนี่ยให้ดูที่บริเวณช่องว่างตรงนี้นะครับผม ถ้าตอนที่อยู่ในรถเนี่ยเรามองเข้ามาจากหน้ารถเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่าช่องว่างตรงเนี้ย จะเหลือไม่เยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ตัวรถนะครับผม จุดที่สังเกตคือจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ อันนี้คือแท่นเครื่องตัวใหม่ของผมนะครับ สังเกตว่าระยะห่างเนี่ยจะเหลืออยู่มากพอสมควรเลยนะครับ และนี่คือแท่นเครื่องตัวเก่านั่นเอง แต่ว่าถามว่าทำไมแท่นเครื่องตัวเก่ายังเหลือระยะเยอะ ก็เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักที่มากดทับตัวยางนะครับ มันก็เลยเหลือระยะ ค่อนข้างมาก ทีนี้มาดูสภาพตัวเก่ากันนะครับผม นี่ฮะ จะเห็นได้ว่า ตัวยางเนี่ยมีการฉีกขาดแล้วก็ ไม่คงรูปแล้วนะครับผม สภาพแบบนี้เนี่ยถ้าฝืนใช้งานไปเนี่ยมีโอกาสที่ยางตรงนี้นะครับจะแตกแล้วก็มีน้ำมันไหลออกมาค่อนข้างมากนะครับ และนี่ก็จะเป็น ร่องรอยการกระแทกของ ตัวเหล็กนะครับผมเหล็กก็คือเหล็กตัวนี้นะฮะ มันจะชนอยู่แบบนี้เลยนะครับ คร่าวๆนะฮะ ซึ่งถามว่าชนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ชนแล้วก็คือว่าตัวรถนะครับจะสั่น ตัวรถทั้งคันเลยนะครับจะสั่นตาม เครื่องยนต์ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวซับการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะครับตัวแท่นเกียร์เนี่ยไม่ค่อยมีผลนะอันนี้สำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะครับถ้าเกิดแท่นเครื่องชนแล้วเนี่ยรถจะสั่นเหมือนรถกระบะเลยนะครับรถกระบะเก่าๆที่แบบว่าสั่นขึ้นมาพวงมาลัยสั่นขึ้นทั้งคันเลยนะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนตัวนี้ไปเนี่ยอาการสั่น ก็จะหายไปนะครับ ส่วนที่ผมเจอปัญหาสำหรับแท่นเครื่องตัวนี้เนี่ย ก็คือ เจ้าของเก่านะฮะ ไม่ทราบว่าไปทำอะไรกับรถมานะครับแต่ว่าน็อตตัวนี้เนี่ย มีอาการเกลียวรูดแล้วนะครับก็คือเกลียวหวานไม่รู้ว่าภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าผมเรียกว่าเกลียวหวานนะครับก็คือตัวเกลียวเนี่ยล้มไป แบบว่าค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนน็อตแล้วก็ตาบเกลียวตัวเมียนะครับที่อยู่ข้างล่างนี้ ต้องตาบเกลียวรูนี้ใหม่เลยนะครับ อันนี้พูดถึง คนที่อยากจะรั้นใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าแท่นเครื่องยางถ้าเกิดว่ายางแท่นเครื่องมันหมดสภาพแล้วยังฝืนรั้นที่จะใช้งานเนี่ยอันนี้ผม ไม่ฟันธงนะครับว่ามันจะเกิด เหตุการณ์แบบนี้ แต่ว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างสูงนะครับ บริเวณเหล็กตรงนี้นะครับ ถ้าชนแล้วเนี่ย บริเวณตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแตกได้นะครับ ซึ่ง ถ้ากระแทกแรงๆนะ เพราะว่ายางแท่นเครื่องเนี่ยมันก็จะซับแรงของเครื่องยนต์ไปในตัวนะครับ แต่ถ้าเหล็กตรงนี้มันมาชนแล้วเนี่ยมันไม่มีที่ว่างให้มันยุบแล้วนะครับ เหล็กตรงนี้เนี่ยช่วงบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะรับแรงกระแทกเต็มๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล็กตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะฉีกแล้วก็ขาดได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นรูป reference จากในกลุ่ม Civic นะครับ ก็ ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรแต่ว่า ตัวเหล็กตรงนี้มันสามารถฉีกขาดได้นะครับ อันนี้ก็เอาไปพิจารณากันนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองฝืนใช้งานดู แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับแหวนรองที่มีขายตาม Shopee Lazada นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นเหล็กเป็นบูชนะครับที่เอามาวางตรงนี้เพื่อที่จะเพิ่มความสูง ให้กับแท่นเครื่องของเรานะครับ ที่เราจะเอามาลองบริเวณใต้นี้นะฮะใต้ตรงนี้นะครับเนี่ย จะมีบูชขายอยู่ราคาประมาณ 200-300 ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนที่ยางแท่นเครื่องยังไม่ฉีกแบบนี้นะครับผมว่าใส่ได้นะ แต่ก็อาจจะไม่ที่จริงก็มันก็ใส่ได้ระยะหนึ่งอะสำหรับการเก็บเงินเปลี่ยนแต่ถ้าฉีกขาดแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าใส่ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าพอเราใส่ไปแล้วเนี่ย ตัวเหล็กบริเวณเนี้ย ตัวเหล็กบริเวณเนี้ยมันก็จะยุบลงไปอีกนะครับยางตรงนี้มันก็จะฉีกขาดน้ำมันอะไรที่อยู่ข้างในมันก็จะล้นออกมาเละเทะไปหมดนะครับ โอกาสที่ตัวตรงเนี้ย ไอ้เหล็กตรงเนี้ยมันไม่ได้เชื่อมติดกันโดย 100% ถาวรนะครับ มันไอ้ตรงนี้มันสามารถหลุดออกมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดออกมาก็คือเหล็กตรงนี้ก็จะเป็นอิสระจากตัว แท่นเครื่องทันทีนะครับ อันตรายมากนะฮะ สำหรับใครที่แท่นเครื่องฉีกแบบนี้แล้วจะลองบูทนะครับไม่แนะนำนะครับเปลี่ยนแท่นเครื่องจบมากกว่านะครับจะแท่นเครื่อง ปลอมจะแท่นเครื่องเกรด ก๊อปปี้เกรดไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้เปลี่ยนนะครับ จะพูดว่าเกรดไหนก็ได้มันก็ไม่สมควร <laughs> เอาจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีเงินเปลี่ยนแท่นเครื่องแท้ก็เปลี่ยนแท่นเครื่องแท้ดีกว่านะครับ ส่วนแท่นเครื่องงานเกรด A หรือว่างานอะไรก็อันนี้ไปพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับราคาแล้วก็เรื่องของอายุการใช้งานแท่นเครื่องแท้เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยผมว่าอย่างน้อยนะอย่างน้อยๆเลยนะ น่าจะ5ปี ขึ้นไป กว่าจะ หมดสภาพนะครับ ส่วนแท่นเครื่องตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอายุมันเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าตอนที่ซื้อรถคันนี้มาเนี่ยมันก็มากับรถคันนี้นี่แหละ แต่เดานะว่าน่าจะตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยมั้งเนี่ย สภาพเก่ามาก ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่า หลายๆคนอาจจะไปหาข้อมูลมารวมถึงผมด้วยนะครับว่า Civic FD เนี่ยมันสามารถใช้แท่นเครื่องของ Civic FD Boy ได้ ตอนแรกผมก็กะว่าจะใส่อยู่นะครับ แต่ว่าทางช่างที่อู่เนี่ย ก็คืออู่เสกเซอร์วิสนะครับ ที่ชลบุรีบ้านสวนนะครับ เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้แท่นเครื่อง Civic FB เหตุผลก็เพราะว่าเรื่องของความมั่นคงนะครับ แท่นเครื่อง Civic FD Dog เนี่ยเรามาดูกันดีกว่า แท่นเครื่อง Civic FD นะครับ จะยึดน็อตอยู่ประมาณ 1 จุดนะครับ 2 จุดนะครับ ที่ตัวถัง และจะมีตัว เหล็กนะครับ ยืดไปจับ ตัวถังอยู่อีก 1 จุดนะครับ ก็รวมการยึดบนตัวถังเนี่ยรวมทั้งหมด 3 จุดนะครับ เหล็กที่อยู่ที่ว่าก็คือตรงนี้นะฮะ จะมองเห็นยากนิดนึงครับ ต้องชะโงกลงไปบริเวณตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามี น็อตยึดตัวถังอยู่อีก 1 จุดนะครับ ซึ่ง เฉพาะตัวแท่นเครื่องเนี่ยก็ยึด 3 จุดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีตัวกระดูกหมาตัวบนอีก ที่ยึดอยู่อีก 1 จุดนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่กันมันโยกเฉยๆ ถ้าเรานับแค่จุดของแท่นเครื่องเนี่ย ก็ราวๆ3จุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น Civic FD เนี่ย ตัวเหล็กยึดตรงบริเวณนี้นะครับ ที่ยึดตัวถังกับแก้มไว้ตรงนี้เนี่ย จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ และ ตัวกระดูกหมาตัวบนจะไม่ได้ใช้นะครับ สรุปว่า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแท่นเครื่อง FB เนี่ย แท่นเครื่องจะยึดอยู่แค่น็อตแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวนี้และตัวข้างหลัง อาการของรถก็คือว่าอาจจะมีการ โยกของเครื่องยนต์มากกว่าตัวแท่นเครื่องเดิมนะครับ แต่ เรื่องของการใช้งานเนี่ย ผมว่าน่าจะ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรงบิดของเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันมากกว่าเกียร์ออโต้ค่อนข้างเยอะนะครับ ช่างเขาก็เลยบอกว่าไม่แนะนำให้ใส่ ผมก็พยายามยื้อนะครับว่าเฮ้ยขอใส่ได้ไหมเพื่อการทดลองจะมาลง YouTube นะครับ แต่ว่าช่างก็บอกว่า อย่าดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถที่จะหลุดออกมาได้เลย อันนี้สำหรับช่างเขาบอกมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ เท่าที่ไปหาข้อมูลในสมาชิกหลายๆคนนะครับ ก็ยังไม่เคยมีใครที่ใช้แท่นเครื่อง Civic FB มาแล้วมีปัญหา แต่ว่าผมก็โอเค ถ้าช่างเขาไม่แนะนำ เราก็ไม่รั้นนะครับ ก็เลย <laughs> ได้เปลี่ยนเป็นแท่นเครื่องตัวเดิมมา เท่านี้นะครับผม อันนี้ก็ใช้งานมาประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ ตัวระยะห่างเนี่ย อันนี้พอดีผมไม่มีเวอร์เนียมาวัดนะครับ ว่าระยะห่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากหรือเปล่า แต่เท่าที่ใช้งานมาเนี่ย มันยังไม่ทรุดลงมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งที่ผมถามช่างนะครับว่า ถ้าเปลี่ยนแท่นเครื่องเดิมแล้วเนี่ยตัวกระดูกหมาตัวบนตัวเนี้ย เราจะต้องเปลี่ยนด้วยไหม ช่างบอกว่าไม่จำเป็นนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเอ้ย ถ้าเราใช้แท่นเครื่องเดิมของ FD เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนตัวกระดูกหมาตัวบนแน่ๆเลย แต่ช่างบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้องเปลี่ยน จะต้องเปลี่ยนก็ต่อเมื่อตัว บูช หรือว่าตัวยางข้างในตรงนี้นะครับ มันขาดหรือว่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ของผมเนี่ยมันแค่ร้าว ซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากขนาดนั้นคือมันก็ยังแน่นอยู่นะครับก็เลยอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนสรุปเสียแค่ค่าแท่นเครื่องนะครับผม ตัวกระดูกหมาตัวบนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนซึ่งถ้าเปลี่ยนด้วยเนี่ยราคาก็ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขึ้นราคาบอกไว้แล้วกันผมลืมไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแท่นเกียร์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะยังร้าวอยู่เหมือนเดิม เอาไว้ค่อยมีงบประมาณแล้วเดี๋ยวค่อยจัดการที่หลังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับแท่นเครื่อง Civic FB นะครับมันมีเหล็กตัวหนึ่งที่เขา CNC ทำขายกันในพวก Shopee Lazada นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับแท่นเครื่อง Civic FB มันจะมีจุดยึดแค่1และ2เท่านั้นนะครับที่ติดกับแท่นเครื่องเราแต่ว่าของ FB เนี่ยมันจะมีรูอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้แหละไอ้เหล็กของเดิมของ Civic FD เนี่ยมันใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปหาเหล็กที่ เป็นตัวยึดแก้มเนี่ยใน Shopee Lazada มีขายนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่องความแข็งแรงนะครับว่ามันจะสามารถทดแทนกันได้หรือเปล่าแต่มันก็มีนะเป็นเหล็กยืดออกมาเกาะกับแก้มของ FD นะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองเปลี่ยนเป็นของ FB Boy บางคนก็ไม่ใส่นะใส่แค่น็อต2ตัวแล้วก็ใช้งานยาวๆก็ไม่มีปัญหากันอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ผมก็อยากลองนะเอาจริงๆอ่ะ อยากลองใช้อยู่เหมือนกันแต่ช่างเขาไม่แนะนำก็เลยอ่ะเราก็ไม่รั้นแล้วกัน <laughs> ตามนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับแท่นเครื่อง Civic FD นะฮะ ใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าเกิดว่าผมมีเวลาก็จะมาตอบให้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากได้คำตอบอย่างรวดเร็วก็ลองทักแชทเข้ามาในเพจ Facebook ของผมนะครับ อันนี้จะเห็นข้อความได้ง่ายกว่านะฮะ
ตอนนี้ช่องของผมก็มีระบบ Super Thanks แล้วนะครับ โดยสามารถกดที่ปุ่มด้านล่างนี้ เลือกเรทราคาของขวัญที่จะมอบให้ผมได้นะครับ ซึ่งใครที่คิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์แล้วก็อยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถซื้อ Super Thanks ส่งให้ผมได้ รายได้ตรงนี้จะเป็นส่วนช่วยในการทำคลิปต่อๆไปในอนาคตของผมนะครับ ช่วยกันกดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ